แป๊บเดียวแผลหายเร็วมาก ถ้าวิธีการที่เขาปลุกข้างหลังอ่ะเขาจะต้องผ่าข้างหลังเลยนะ จริงค่ะปลุกมันแพงค่ะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นงานหัตถกรรมนะคะ <laughs> มันเป็นงานหัตถกรรมค่ะมันก็เลยแพงแบบผ่าน่ากลัวใช่ค่ะถ้าเป็นแบบแบบก่อนน่ะน่ากลัวดีที่ที่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วก็โชคดีที่ได้เจอคลินิกดรออน วันที่แบบไปคุยกับคุณหมอยังเจอพี่สงกรานต์อยู่เลยพี่สงกรานต์ก็ไปปลูกผมที่นั่น พี่สงกรานต์น่ะ เจ็บแต่ทนได้ค่ะนี่เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก็จะต้องเจ็บเพราะว่าจะไปทำจมูก จะไปจะไปทำจมูกนะคะจะไปทำจมูกไปเสริมจมูก แบบโอเพน นะฮะ วันที่ยี่สิบสี่นี้ก็จะไปเจ็บอีก ทำกับอาจารย์หมอจำรูนค่ะ รู้จักไหม รู้จักอาจารย์หมอจำรูนไหมคะ ที่เขาทำจมูกให้แอนนาเสือ อาจารย์หมอจำรูนเก่งมากนะ จะไปตัดปีกนิดนึงแล้วก็ยกอันนี้นิดนึง สวยค่ะ นั่นแหละ เมื่อไหร่แม่จะไปหาน้องฟอร์ดยี่สิบค่ะแฟนนางจะลงมากรุงเทพเสียดายงานอันนี้หมดไปแล้วอะ
วันที่
กาชาดสวนลุมอะ อยากไปเดี๋ยวปีหน้าไปได้ไหมคะปีหน้ามีอีกไหม ปีหน้าไปเที่ยวกาชาดสวนลุม